โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะครับ แต่นี่ผมวางใน Messenger เพื่อนนะ เพราะว่าอันนี้ผมเปลี่ยน เปลี่ยนคลิปใหม่นะครับ โอเค กดไปเลยนะครับ พอกดไปแล้วนะครับ แล้วให้เรากดสีฟ้าๆนะครับ กดคำว่าแจกนะครับ รอก่อนนะครับ พอกดแจกปุ๊บ มันจะขึ้นให้ว่าจะเข้าโครมหรือว่าเบราว์เซอร์นะครับ เลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วแล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้เลยนะครับ โอเคโอเค พอมันดาวน์โหลดปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการใส่เลยนะครับผม
นะครับ ซึ่ง เออเราสามารถใส่ในแอปอะไรก็ได้นะที่มันมี chroma key นะครับ แต่ผมจะใส่ในโปรแกรม CapCut ละกันนะ ผมจะสอนแค่โปรแกรมเดียวแล้วกันนะ รอแป๊บนึงนะ จากนั้นนะครับให้เราไปที่กดบวก ไปกดเพราะโปรเจกต์ใหม่นะ แล้วก็ไปเลือกวิดีโอที่เราอ่าสมมุติเราจะทำไฮไลท์อะไรเงี้ยอ่าผมจะเอาอันนี้ละกันเนาะ อ่าสมมตินะ อ่าผมจะเอาตั้งแต่ช็อตนี้ กดแก้ไข กดแบ่งแยกนะครับ ประมาณนี้ กดแก้ไข กดแบ่งแยกรอบนึงแล้วก็ลบด้านหน้าออก มันจะเป็นอย่างเงี้ย แบบนี้ อ่า สมมตินะ ผมเป็นงี้ใช่ไหมอ่า แล้วผมจะข้าม ข้ามอันนี้ไปเลย ผมผมจะข้ามไปตรง ตรงนี้ อ่ะ กดแก้ไข กดแบ่งแยกนะครับ แล้วก็ลบด้านหน้าออก อ่า แบบนี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะ แต่เนี้ย เออ อันเนี้ยมันก็ดูธรรมดา ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ เลื่อนไปคำว่า overlay นะครับ เพิ่ม overlay แล้วก็ ไปที่วิดีโอแหละ แล้วเราก็ไปเลือกที่ทำการดาวน์โหลด มานะครับ ผมก็เป็นอันนี้นะ ผมดาวน์โหลดมา กดเพิ่มไปเลย แล้วก็เลื่อนมาให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ขยายให้มันใหญ่ๆเลยนะ แต่นี่ผมไม่ได้ใส่โลโก้ไว้ให้นะ แล้วเราไปติดโลโก้เองนะครับ อ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เลื่อนแตะอีกรอบ แล้วไปหาที่มันเป็นเขียวๆแบบนี้นะ แล้วเลื่อนไปนะครับ มันจะมีคำว่า chroma key นะ ไอ้กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนให้มันเป็นเขียวๆนะ ความเข้มนะครับ เลือกเป็นประมาณสามสิบกว่านะ กดตกลงไปมันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ นี่โทรศัพท์ผมค่อนข้างกากหน่อยนะ มันเป็นอย่างนี้นะ แต่แนะนำให้เอาไปไว้ไอ้อะไรวะใน CapCut อีกรอบนึงแล้วค่อยไปใส่โลโก้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะสอนใส่ตรงนี้เลยกันนะ อ่ะ Overlay รอบหนึ่งผม overlay แล้วก็เอาปกปกช่องใส่เลยนะ อ่า นี่ เนี่ยปกช่องมาใส่เลยนะ ปุ๊บ อันนี้ผมก็สอนรู้เรื่องเลยนะ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ผมก็ปิดไปเลย เลื่อนมา อาจจะเป็นประมาณนี้นะ แต่แนะนำให้อันเนี้ยอย่าเพิ่งเอาใส่นะ เอาเนี้ยเอาไปไว้ใน CapCut อีกรอบนึงแล้วค่อย export นะ แล้วก็ไอ้ที่ดาวน์โหลดผม ไอ้ที่ของผมดาวน์โหลดก็ลบไปเลย แล้วก็ใช้ที่คุณทำนะ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะ ก็อันนี้ เออผมลบเลยละกัน เพราะว่าผมคงไม่ได้ใช้นะผม เพราะว่าผมมีแล้วนะ อืม โอเคนะ เออ เดี๋ยวค่อยลบ ปิดคลิปก่อน โอเคนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย เออกดผิดนะครับผม โอเค เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายนะครับ